อันนี้ใจกลางเมืองเลยนะครับ หอนาฬิกาทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่แถวๆนี้หมดเลยนะครับเมืองแบบ เดินผมว่า 20 นาทีอ่ะ ผมว่าน่าจะ ครบทั้งเมืองแล้วอ่ะ นี่ครับดูก่อนครับโอ้เต็มทุกที่ มีผับบาร์The Beatles AC/DC Kiss ข้างบนใช้ได้อยู่นะครับบรรยากาศดีมีไลฟ์สด ตรงนี้เป็นอุโมงค์ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันคืออุโมงค์อะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราเดินไปดูแล้วกันว่าอุโมงค์นี้มันไป โผล่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้ประมาณสัก สามทุ่มครึ่งแล้ว นะครับ ก็คนยังไม่หลับไม่นอนนะครับ วันเสาร์ เป็นอุโมงค์ทางรถยนต์แห่งแรกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก่อสร้าง นะครับ ใช้งบประมาณ200 ล้าน นะครับโอ้อันนี้สร้างเสร็จตั้งนานแล้วเนี่ย ปี 43โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆแล้วกันว่า มันจะไปสุดที่ไหน ผมถือว่าเขาทำดีมากนะเนี่ย ผมวัดแผนที่จาก Google นะครับ อุโมงค์ยาวประมาณ350 เมตรนะครับโอ้ยผมว่ายาวอยู่นะเนี่ย นี่นะครับดูในแผนที่ ถือว่าแบบเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นจุดแลนด์มาร์คจุดหนึ่งได้เลยนะครับเนี่ยก็เดินเล่นขำๆสบายๆแล้วเขาก็กั้นรถไม่ให้รถเข้าด้วยนะครับ เนี่ยดูบรรยากาศครับ นี่ผมไม่รู้มาก่อนนะครับเนี่ยว่าเบตงมีแบบนี้ด้วย เหมือนแบบเป็นประเทศเบตงเลยนะครับเนี่ย ก็อันนี้ผมเดินมาโผล่อีกด้านหนึ่งของอุโมงค์นะครับ น่าจะเป็นสวนสาธารณะ หรือเปล่า เป็นแบบเป็นสแควร์เป็นพื้นที่ โล่งๆนะครับ นี่ครับป้าย มีดนตรีนะครับไม่รู้อยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวผมเดินไปดูก่อนแล้วกัน ก็เป็นลานวัฒนธรรมนะครับมีดนตรีเล่นอยู่โอเคเดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูว่าเป็นไงบ้างนะครับโครงการ เทศกาล ลานไก่เบตงประจำปี โอ้โหเงียบมากเงียบมาก ดูคนก่อนนะครับดูคนก่อน อาจจะงงๆนิดหน่อย นักดนตรีประมาณ5 คน คนดูประมาณ10 คนนะครับ เครื่องทรงเครื่องเสียงอะไรก็แบบก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับโอ้แบบมีไลฟ์ ทีวีออกด้านหลังของเวทีด้วยนะครับ
อยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากเจอได้คุยให้เพลิดเพลินต้องเชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้คิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ
ก็มีขายของนู่นขายของนี่นะครับทั่วไป อาหารนะครับ ผมออกมาช้าหน่อยนะครับนี่ก็เขาก็เก็บหมดแล้วนะครับ มันมีคลองเล็กๆกั้นอยู่นะครับ แล้วก็อีกฝั่งเนี่ยก็ขายของเหมือนกันก็ขายของทั่วไปเหมือนกันนะครับ ก็เดินได้ทั้งสองฝั่งเลย อันนี้ผมเดินมาอีกฝั่งคลองนะครับเดี๋ยวผมอยากรู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็น อาหารซะมากกว่านะครับ งั้นอาหารเยอะแยะเลย ขวามือผมเป็นเสื้อผ้า นะครับ ชื่ออุโมงค์นะครับอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ สร้างเสร็จนานแล้วแหละแต่ว่าผมไม่รู้เองแค่นั้นเองนะครับ <laughs> โอเคนี่ผมเดินย้อนกลับเข้ามาอีกหนึ่งรอบนะครับเพราะว่า มันเดินแล้วมันอ้อมมากนะครับ ก็เลยเดินย้อนกลับมาเข้ามาในอุโมงค์จะดีกว่า นะครับ ก็ เท่าที่เดินดูเนี่ย ก็คือ มันมี เขาลูกเล็กๆอยู่ใจกลางเมืองพอดีแล้วมันเบียดกับ ที่ เมืองมันต้องขยายขึ้นนะครับ เขาก็เลย เจาะอุโมงค์นะครับ ถามว่าทำไมเขาไม่ทำถนนข้าม ผมว่าทางวิศวกรเนี่ย ทางวิศวกรรมเนี่ยเขาต้องคิดมาแล้วว่าถ้าเจาะอุโมงค์มันน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าลักษณะของ ภูเขาลูกเล็กที่อยู่ใจกลางเมืองเนี่ย ก็ จะทำทางขึ้นก็น่าจะลำบากอยู่ นะครับตอนนี้เขาปล่อยให้รถเนี่ยได้ เข้ามาแล้ว นะครับน่าประมาณสี่ทุ่มแล้วมั้งครับเนี่ย นะครับก็จะประมาณนี้ ก็ถ้าใครสนใจมาเบตงนะครับก็มีอะไร เป็นเมืองเล็กๆที่มีอะไรน่าสนใจเยอะแยะนะครับ ทะเลหมอก อุโมงค์ nightlife อะไรอีกอะ ข้าวมันไก่เบตงที่ดังที่สุดในโลกนะครับ อันนี้ผมไปคุยกับคนมาเลแล้วก็ต่างชาติเนี่ยเวลา เขาผ่าน เบตงเนี่ยเขาบอกว่า ไก่ เบตงนี่แบบเขาบอกว่าเจ๋งมากนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม เห็นซอยนี้มีรถเยอะนะครับเดี๋ยวผมลองเดินไปดูว่าเขามีอะไรกัน นะครับ เผื่อที่มี ที่เด็ด แล้วก็ผมเห็นคนเดินกันเยอะแยะเลยนะครับไกลๆเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูกัน ที่เบตงนี่ครับตามซอกซอยนี้แบบคือแบบเต็มไปหมดนะ แต่รถใหญ่เข้าไม่ได้นะครับ ได้ยินเสียงตึงๆๆน่าจะเป็นใต้โรงแรมชื่อ เมอร์ลินนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมลองเดินไปดูแล้วกัน